สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้ได้เห็นวิดีโอเห็นเบื้องหลังนะว่าแบบได้ลองขับรถ
ครับ
Mazda สอง Elegance แล้วสำหรับสำหรับคุณณเดชน์และส่วน
ใช่ครับผม
ส่วนพี่เป้ก็เป็น Mazda สอง Sport ใช่อยากถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สปอร์ตครับผมใช่ครับ
คิดว่าแตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างคะ เป็นณเดชน์ก่อนแล้วกันค่ะ
ต้องบอกเลยว่า Mazda สอง Elegance ใหม่นี่มีความเป็นสปอร์ต มีความหรู มีความเป็นสไตล์มากขึ้นเยอะเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วแตกต่างจากตัวเก่า
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเก่า
รายละเอียด
รายละเอียดของสำหรับ Mazda สอง Elegance ใหม่นะฮะก็จะมีไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีเบาะหนังที่แบบว่าโอ้โหนั่งสบายนะอะไรอย่างนี้มีมากมายก็โชว์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับผม
ค่ะ อื ม ค่ะ แล้วสำหรับพี่เป้นะคะ Mazda สอง Sport ใหม่
ตัวสปอร์ตก็จะเช่นเดียวกันครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภายนอกครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านข้างกระจกรถแทนนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมก็จะดูดูสวยดูเท่ขึ้นนะฮะแล้วก็การขับขี่ก็ยังคงเป็นความความมั่นใจระดับของ
อื ม ดูเก๋ ค่ะ
Mazda อยู่ดีครับความปลอดภัยก็ด้วยครับใช่ครับผม
ใช่
ค่ะวันนี้ข่าวว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ขับรถ Mazda สองกันอยู่ทั้งคู่เลยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
คือเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
สนุกไหมพี่ มันมากนะต้องบอกตรงว่าเวลาเราขับ
ครับผม
Mazda สองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราอยู่กับตัวเราตัวเราเองเหมือนกับว่าเราสั่งให้ดั่งใจจริงๆอะคืออัตราเร่งด้วยความปลอดภัยด้วยช่วงล่างอะไรแล้วเนี่ยรู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากๆครับผม
ค่ะ แล้วพี่เป้ล่ะคะ
ใช่ครับผมตัวผมก็ขับมานานแล้วครับแล้วก็ปัญหาที่อย่างที่ณเดชน์พูดมาได้ถูกหมดครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็ประหยัดได้อย่างเต็มที่ในยุคแบบนี้ครับผมก็สุดยอดครับ
วันนี้สำคัญมากเลยนะคะเรื่องนี้
สำคัญครับผม
ค่ะ เอาล่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ทั้งสองนะคะช่วยฝากผลงานกันนิดนึง
ครับ
แล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนๆกันนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Mazda สอง Elegance ใหม่นะครับผมรวมถึงละครนะครับธรณีที่ใครครองนะฮะที่บอกว่าจะได้ on air ประมาณมิถุนายนนี้ครับผม
รอดูกันนะครับรอดู
ครับผม
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่
เล่นเล่นกับใครคะ
เนี่ย
เล่นกับน้องยาย่าครับผมอ๋อ
อ๋อค่ะผู้ขวัญผู้ขวัญแล้วพี่เป้ล่ะคะ
อ่าผมก็ตอนนี้ก็ร้านสองสปอร์ตใหม่ครับผมสีใหม่อย่างที่เห็นนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับที่เป็นพี่สื่อมวลชนครับแล้วก็จะมีผลงานเพลงผลงานภาพยนตร์ออกมาเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เชิญทั้งสองท่านไปพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อนนะคะ
ตอนนี้จะถ่ายรูปกันที่ backdrop สักรอบหนึ่งนะ
ใครคะ
โอเค
โบเหรอคะ
เออผมนี่แหละครับ
อ๋อเชิญเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม